ไผ่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในชีวิตประจำวันของคน มายาวนานมาก โดยเฉพาะคนใน พื้นที่ที่เป็นเขตร้อนที่มีไผ่โตมากๆ แต่คนส่วนมากก็จะไม่ค่อยรู้ว่า เราจะตัดไผ่ยังไง เอาไผ่มาใช้ยังไง โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเรามีพลาสติกมาก เราก็เลยไม่ค่อยสนใจ การตัดไผ่สิ่งแรกที่จะต้องคิดถึงก็คือคิดถึงอายุแก่ จะต้องอย่างน้อยสองปีขึ้นไป ไผ่ที่อายุไม่ถึงปีก็จะเขียวมาก สดใส ถ้าอายุมากกว่าสองปี ลำต้นก็จะมีสีเข้ม ดูเก่าแบบนี้ จะมีความเก่า ไม่ลื่น ไม่สวย จะมี ลักษณะที่มีดวงมีด่าง ค่อนข้างจะมากทีเดียว ทีนี้ ไผ่ ใหม่ๆเนี่ยก็จะเขียวมาก ขนก็จะดูสดใส ลื่น จะต่างกันมากทีเดียว อันนี้มันก็จะมีลายมีอะไร เราจะเห็นง่ายๆแบบนี้ ในการตัดไผ่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกิ่งไผ่แบบนี้ เป็นอันตรายมาก เราจะต้องจับปลายข้างหนึ่งแล้วก็ฟันออกให้หมด เพราะว่ากิ่งไผ่คือสิ่งที่เป็นอันตราย มันทำให้คนหลายๆคนสูญเสียดวงตา เพราะโดนกิ่งไผ่ดีดตานั่นเอง เพราะเวลาเราตัดมันเนี่ย มันจะเด้งกลับเนี่ย มันจะเด้งไปเด้งมาแบบนี้ ถ้าเราตัด ไม่โดนจุด มันจะเด้งอย่างแรงมาก และถ้าหน้าเราอยู่ใกล้ๆ มันจะดีดตาแตกเลย อันนี้หลายๆคนได้สูญเสียดวงตาเพราะตัดไผ่ในอดีต ฉะนั้นการตัดออกให้หมดก่อนที่จะตัดไผ่ จึงจำเป็น อย่าเสียดายเวลาต้องทำความสะอาดให้ดีที่สุด จากนั้น เรา ค่อยมาเลือกดู ไผ่ที่ใหม่กับไผ่ที่เก่าจะต่างกันแบบนี้ สีต่างกันแน่นอน สีเก่าแก่โบราณโบราณนิดหนึ่ง ทีนี้เวลาดูจะตัดไผ่ถ้าไผ่ที่เอียงแบบเนี้ยเราจะต้องตัดด้านที่มันเอียงลงแบบนี้ ต้องตัดตรงนี้ก่อน ไม่ต้องตัดเยอะก็ได้ ตัดแค่บากนิดหน่อยแล้วก็มาตัดด้านหลัง มันจะหักลง มันจะไม่ฉีก ถ้าตัดด้านหลังอย่างเดียวมันจะฉีกตรงกลาง ดังนั้นเราจึงควรตัด ด้านที่มันเอียงแบบนี้ทำให้ ผิวมันขาดนิดหนึ่ง ถ้าใช้เลื่อย อย่าเลื่อยเข้าไปลึก เพราะมันจะหนีบเลื่อย ทำให้ดึงเลื่อยไม่ได้ เราตัดประมาณเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว จากนั้นก็ตัดด้านหลัง ตัดด้านหลังนิดหน่อย เท่านั้นเอง มันก็จะ หักและล้มลง โดยที่ไม่ฉีกเลย เนี่ยมันง่ายมาก ถ้าตัดแบบนี้เราจะไม่สูญเสีย ด้านล่างของไผ่แบบนี้ นี่คือตัวอย่างของการที่เราไม่ตัดด้านล่างก่อน แต่มาตัดด้านหลังเลย หลังจากตัดไผ่ลงแล้วเนี่ย ขั้นตอนมาคือการลิดกิ่งไผ่ เราจะใช้มีดพร้าฟันด้านล่างให้มีรอยนิดหนึ่ง แล้วก็ใช้สันมันตีกลับ มันจะทำให้ไม่ฉีก ถ้าเราตัดด้านล่างไม่ดีแล้วตีกลับแบบนี้มันจะฉีก นี่ ถ้ามันฉีก ก็จะเป็นอะไรที่คมมาก จะต้อง ตัดด้านล่างให้ดี ให้มันลึกๆนิดนึง แล้วก็ตีกลับ แบบนี้โดยใช้สันมีด ถ้าใช้ด้านคมตัด บางครั้ง ไผ่ตรงนี้ก็จะแข็งมากทำให้มีดบิ่นหรือแตกได้ง่าย ฉะนั้นจึงควรใช้สันมีดเสมอในการตีแบบนี้ นี่คือการ ทำความสะอาดกิ่งไผ่แบบง่ายๆที่ไม่ต้องมีเครื่องมือมากมาย ทีเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือถ้าผิวมันฉีกออกแบบเนี้ย ห้ามจับแล้วดึง เพราะมันคมมาก มันจะคมเหมือนใบมีดโกนเลยทีเดียว ถ้าจะจับต้องจับให้แน่น และก็ดึงอย่างมีสติเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้ามันบาดนี่มันลึกมาก ลึกจริงๆ จากนั้นในเวลาเราจะผ่าไม้ไผ่ วิธีง่ายๆก็คือการ ใช้พร้า ฟัน ให้แบ่งครึ่งเสมอ อย่าให้ ไม่เท่ากัน จะต้องแบ่งให้เท่ากัน ถ้าแบ่งไม่เท่ากันเนี่ย มันจะ ขาดง่าย มันจะ ฉลับง่าย จากนั้นก็จะเอามาดัน ในระหว่างไม้ไผ่แบบนี้ มันก็จะ ทำให้เราฉีกได้ง่าย มากขึ้น อีกวิธีหนึ่งก็คือเอามีดออก แล้วก็เอาไผ่เสียบเข้าไปที่ตอไม้เสา ที่แข็ง แล้วก็ดันไปเรื่อยๆแบบนี้ มันก็จะฉีกออกเอง แต่ถ้าเราจะดันจะมาดึงปลายด้านโคนแบบนี้ เราจะต้อง ไอ้ถาก คมมันออกให้หมด เพราะคมตรงนี้มันคมมาก ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ย มีโอกาสที่จะได้แผล และก็อาจจะมีเสี้ยนปักมือได้ด้วย ฉะนั้นเวลาทำงานกับไผ่ต้อง มีสติพิถีพิถันเป็นอย่างยิ่ง เมื่อ ลบคมไผ่ออกแล้วเราก็จับแล้วก็ดึง มันก็จะฉีกออกอย่างเสมอกันอย่างง่ายดาย ส่วน การที่จะตัดไม้ไผ่เพื่อใช้เนี่ย ปกติเราใช้มีดคมๆแล้วก็ตัดเฉียงๆแบบเนี้ย ตัดประมาณสามครั้ง มันก็จะขาดออกอย่างง่ายดาย เป็นวิธีการที่ถือว่าง่ายมาก เนี่ยตัดชึบแล้วก็หมุนไปตัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หมุน และก็ตัดครั้งที่สามปุ๊บ มันก็จะขาดเลย อันนี้เป็นวิธีที่ตัดไผ่ที่ถือว่าง่ายที่สุด อย่าลืมว่าจะต้องตัดเฉียง ให้มันเฉียงเฉียงแบบนี้ สี่สิบห้า องศา แต่ถ้าไม่เฉียงมันจะไม่ค่อยเข้า แต่ถ้าตัดเฉียงจะง่ายขึ้น หลังจากนั้นเราก็ ผ่า ครึ่ง ผ่าครึ่งเพื่อแยก ให้มันได้ หลายชิ้นมากขึ้น การผ่าครึ่งเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าถ้าครึ่งมันจะต้องเวลาผ่าไผ่มันต้องครึ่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 งไปเรื่อยๆ อย่าผ่าเป็นชิ้นเล็กๆ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเสี้ยมปลายให้แหลม แล้วก็ใช้เป็นหลักตอกสารพัดประโยชน์ ทำเป็น อะไรได้ทุกอย่างเลย อันนี้คือประโยชน์อันมหาศาลของไผ่ อีกวิธีหนึ่งในการ ผ่าลำไผ่ก็คือ ผ่าครึ่งเสร็จแล้วเราเหยียบ ปลายข้างหนึ่งได้ด้านหนึ่งไว้ แล้วก็จับอีกด้านหนึ่งฉีกไปเรื่อยๆ วิธีนี้เราสามารถควบคุม ให้การฉีกเสมอกันได้ ถ้าด้านบนหนาเราก็กดงัดลงไปนิดหนึ่ง มันก็จะเสมอกันเอง จากนั้นเราก็ผ่าครึ่ง แล้วก็งัดมีดไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ได้ งัดมีดปุ๊บมันก็จะฉีกไปเรื่อยๆ ฉีกไปเรื่อยๆ แล้วแต่ว่า เราต้องการยาวขนาดไหน อันนี้ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการงัดมีด มันก็จะแตกไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ เหยียบและก็ฉีกได้เหมือนกัน การผ่าแบบนี้มันจะทำให้เราได้ ไม้ไผ่เป็นเส้นยาวๆเล็กๆ ได้ตามต้องการว่าเราต้องการยาวเท่าไหร่ก็ได้ แต่ เอาเส้นเล็กมากขนาดไหนเราก็ค่อยๆฉีกไปเรื่อยๆ นี่เป็นวิธีการใช้ไผ่ที่มีประโยชน์มาก ไม้ไผ่มีหลายชนิดมาก หลายชนิดก็ใช้ในการจักสานได้ บางชนิดก็จักสานไม่ได้ เราควรจะเรียนรู้ก่อนที่จะใช้นิดหนึ่ง การจักสานไม้ไผ่เป็นสิ่งที่ จำเป็นมาก เพราะการจักสานคือสิ่งที่ทำให้คนในอดีตใช้ชีวิตอย่างง่ายสบาย มีทุกอย่างสะดวกสบาย แต่พอเรามีพลาสติกเราก็ลืม ไม้ไผ่ ลืมการจักสาน ซึ่ง ในอดีตเนี่ยเราจักสานแทบทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าหากว่าเราละทิ้งองค์ความรู้เหล่านี้ให้หายไป วันหนึ่งถ้าไม่มีพลาสติกข้างใช้เนี่ยเราจะเดือดร้อนมาก การรักษาองค์ความรู้ในการจักสานจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะมันมีต้นทุนที่ถูกมาก และมันดีต่อสิ่งแวดล้อม ดีต่อเศรษฐกิจ ดีต่อชีวิตของเราด้วย การฝึกที่จะเรียนรู้การจักสานไผ่จึงเป็นการรักษาภูมิปัญญาอันเก่าแก่ ซึ่งเราสามารถทำให้มันสวยสดงดงาม ใช้ประโยชน์ได้สารพัดอย่างในชีวิตของเรา ถ้ามีไผ่เราก็มีชีวิตที่ง่ายได้